ตามนั้นไปไปพ่อตามวัดตามอา ตามวัดปิดนะครับตอน นี่ตอนนี้มี สามสี่รูป ตอนนี้มีสามสี่รูปอยู่ตอนนี้แม่เรา พระ พระเป็นบ่อะไรเป็นเอาออกเบิด เอาออกเบิดเป็นนั่นหมดแต่ว่าถามว่าวัดกว้างบ่กว้างเนาะวัดนี้ที่เป็นพันอะไรก็ออกสิ บัดนี้นะนี่ก็นี่สถานที่นี่ที่วัดนี่ที่เว้าเรื่องวัดให้ฟังหน่อยนึงเนาะหากพอดีแล้วเนาะเพราะว่า เพิ่นที่แบ่งเป็นสามโซน ฟังเลยออกอยู่เนาะ อันฟังเลยบ่ออกที่เว้าไห้สักทีเด้อ <laughs> ว่าไห้ก็บ่ขนาดเนาะเออบ่เคยได้ไปกรุงเทพนำเขาอย่างแกเออ ท่านโยมที่เขามาแต่ทางกรุงเทพก็บ่จะเลยได้นำเขานะจนเขามาแปลให้ฟังเอาเป็นอันนะ มันที่แบ่งเป็นสามโซนโซนนี้คือโซนพัฒโซนธรรมโซนพระธรรมคือโซนปฏิบัติธรรมเนี่ยตั้งแต่นี้เนี่ยเป็นโซนคล้ายๆกับเป็นของโยมของพระที่มาว่าไหนที่มาเฮ็ดกิจคือนั้น
อยู่ในศาลาเพิ่นพี่น้อง อันนี้คือในศาลาเพิ่น ศาลาสวงกว้างใหญ่ขนาดเลย ศาลาใหญ่ที่สุด ชมวิวพี่น้องชมวิว ชมวิวค่ะ เพิ่นมีแนวเบิ่งหลายอย่างพี่น้อง อืม โอ้ย โอ้ย พี่น้อง โอ
เอาคือบ่ให้ชิมแน่
้
มีดมีด
สาม
อะโวคาโดบ่
อีหยังล่ะ อืม ขิงแหม ขิงถุงเท่าใดยาย คุณยายขิงถุงเท่าใดนี่
กินพุงละยี่สิบบาท
โอ้ย สิเอาอยู่ <laughs>
ยี่สิบบาทค่ะ
จ้าจ้า เอาอยู่ เอานี่ดิ ไม่คิด ไหน ขิงเนี่ย ตาตา ซื้อขิงไปวัด เข้าพรร เข้าพรรษานี่เราสิได้ใช้
นี่ค่ะ
ฮะ มีอันนี้มานำ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืมอืมห้าสิบบาท
ค่ะ
คือ อุ้ยมันดี อืม รถตู้เราสิบ่เต็มบ่
บ่เต็มค่ะตู้ไผตู้มันเนาะ
รถตู้ไผตู้มันล่ะสิเต็มบัดนี้ล่ะ
เต็มกระต่อเติม อันนี้
อันนี้แม่นหยังคุณแม่
อันสลายค่ะ
สาหร่ายจ้า โอ้
อันนี้อันนี้ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
อันนี้หน่อไม้เอาอันนั้นค่ะหน่อไม้เออนั่นมะขามเปรี้ยว
อืมยี่สิบบาท
ซอยจักอันได้ค่ะ
จ้า ซอยอยู่แม่นหยังนี่
งางา
โอ้งาดำ
เอาไหม
งาดำงาขาว เดี๋ยวรถมันบ่ทันได้มาหมดอีกรถบาทหนึ่ง
รถบัสพวกค่ะ อันนี้ข้าวเหนียวดำข้าวดำ
เอ้าอันนี้ก็มีตัวนี้
งาค่ะ อันนี้กิโล
บัดกลับคืนแล้วจังค่อยสิได้ซื้อ เอาอยู่จ้ะแต่ว่าตอนนี้สิทำบุญแล้วแล้วจั่งค่อยแวะจังค่อยจอดซื้อจังค่อยซื้อ ทำบุญแล้วแล้วเอาเอาตาเฮ็ดหยังนั่น ตาทำอะไร น้ำผึ้งแท้บ่ตา เบิ่งน้ำผึ้ง อ่า จับ ตอบต่อมา แท้หรือปลอม
อาจสิแม่นอยู่
หืม
แท้แม่นบ่แม่
มาปั้นเองเฮ็ดเองหมดเลย
อืม
ถ้าเอาเป็นหางเป็นห่วงมาให้
ขวดเท่าไหร่คุณแม่
ยาย
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
สิบนะคะ
โอ้
รุดอันสองร้อยทวนบ่ได้บ่
บ่ค่ะบ่ได้ค่ะ
อันสองร้อยสามสิบสองร้อยเก้าจะไป
สามร้อยสามร้อย
อันนี้น้อยดิเด้แม่
อันนี้ร้อยหนึ่งค่ะ
อันนี้ร้อยหนึงนั่นเอาอันละร้อยนั่น
บ่เอาอยากได้อันใหญ่
โอ้อยากได้อันใหญ่
อันใหญ่นี่อันนี้เหมือนกันเหมือนกันแม่นบ่ ตัวนี้
มีหลายอย่าง อลังการอลังการเฮ้ยสิบ่ได้เต็มรถตู้บ่เฮ้ย
ใส่ได้ยังแน่แล้ว
เฮาเฮาเฮาอะพุ่นพุ่นพุ่น อืมหลายอย่างอยู่ บัดทำบุญแล้วแล้วเราจั่งมาเอา
อหย่างให้กันแล้วอันเดียวกัน
ข้าวก่ำโลละห้าสิบบาท อืม ในงาก็มีค่ะ ในงา อิหยังเฮ้ย อันนั้นตัวนี้ดำดำตัวนี้
ฮะอันนี้ให้เป็นกระสายดำ
อันอันอัน เออกระชายดำ เออ เป็นหน่อแล้ว
เออเป็นนอออกนอเราไปปลูกก็ได้
อุ๊ย ไปปลูก เป็นยาเดะเฮ้ย
อืมเป็นยา
เป็นยา อุ๊ย เอ้า อันนี้ล่ะคุณแม่
อันนั้นพริกไทยค่ะ
โอ้ พริกไทย ป๊า พริกไทย เม็ดใหญ่คักเนาะ โอ้ เพิ่นมีซุอย่าง
จ้า
อืม บัดกลับ บัดกลับพู้นล่ะเราจั่งซื้อ อืม มี มีซุอย่างพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ ของฝาก
อันนี้อันนี้เป็นอันขิงโค้งเหรอเด้อมีน้ำตาลกับบ่มีน้ำตาล
อืม อันใดนี่คุณแม่ขิง
ขิงโค้งกระชายดำ
โอ
ขิง
้
อันนี้ขิงไม่มีน้ำตาล
ขิงผง ขิงผง
ค่ะอันนี้มีน้ำตาล
อ๋อ อันละห้าสิบบาทหมดบ่แม่
ค่ะอันละห้าสิบบาท
อืม ขิงผง
ค่ะ
เอา
เรา
ตักอันละช้อนเทื่อละช้อนพู้นล่ะติ
เออหาเอาคู่กันก็ได้อันอันหวานกับไม่หวานเอาคู่กันก็ได้
โอ้ อันนี้ก็กระชายดำ
เอออันนี้ก็ใส่ดำมันก็ชงใส่กันได้เบิด
อืม
อันนี้มันจะละลายไขมันในเส้นเลือดเลย
ว่า เอาจักสองอันเด้อคุณแม่ เอา เอาสองแบบนี้ล่ะ